โอ้วัสโซวัสโซนี่ นี่เป็นเสือหมอบวินเทจนะ ดู โอ้โห แกนตบนะ นี่นะ นี่ shifter นะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ โอ้โห นี่นะ จับกับ stem ตรงนี้ โอ้โห นี่สวยนะเนี่ย โอ้โห ชุดตบ ของอะไรเนี่ย โอ้โห นี่นะ shifter อยู่งี้นะ นี่แกนตบนะ นี่ shifter โอ้โห ที่ตบเกียร์เนาะ นี่เป็นเสือหมอบนะฮะ เสือหมอบวินเทจ โอ้ดีมินิหมอบก็มา จีฮอต นี่นะฮะ มินิหมอบนะ ใครมีลูกอยากให้ ลองปั่นหมอบนะ มินิหมอบคันนี้นะ สวย อาชีนะฮะ ตรงนี้วินเทจทั้งนั้นเลยฮะ เสือหมอบวินเทจทั้งนั้นเลยนะ จะเป็นเฟรมอย่างนี้นะฮะ เฟรมโคโมอย่างนี้นะ นี่ พินาเลโลนะฮะ อันนี้จะเป็น racing แล้วนะ ไม่ใช่เริ่ม ไม่ใช่วินเทจนะ พินาเลโลคันนี้สวยนะ หมอบนะฮะ เป็นอ่าหนึ่งศูนย์ห้านะฮะ ชุดขับ โอ้โห คันนี้ พื้นทัวริงไง สายรถพับนะฮะ Dahon Curve ก็มา ล้อสิบแปดนะ นี่นี่นี่ Dahon ตัวนี้นะ มินิเวโร่ Dahon นะ โอ้โห Dahon ก็เยอะนะ ใจแอน บิลเลียน บิลเลียน นี่โซนนี้จะเป็นรถพับนะฮะ รถพับที่เข้ามานะ โอ้โห นี่แคนนอนเดล อันนี้เป็นเสือภูเขานะฮะ นี่นี่ เบียงชี่เนี่ย เมอร์โลนะฮะ เบียงชี่เมอร์โล มินิเวโลนะ เนี่ยคันนี้ เบียงชี่เมอร์โลนะฮะ มินิเวโลนะ โอ้คันนี้ รถอะไรวะเนี่ย สเต็มยาวนะเหมือน บี เอ็ม เอ็กซ์ เลยนะนี่สเต็มยาวมากนี่ดูแฮนด์นะไม่มีเบาะนั่งนะ โอ้โหนี่เป็นพวกสายกระโดดแน่เลยเนี่ย นี่นะฮะไม่มีเบาะนะ นะฮะคือยืนปั่นอย่างเดียว นะ โอ้ในนี้ก็เยอะนะ เต็มไปหมดเลยนะ มีการวันนี้มีขนมให้กินด้วยนะฮะวันที่รถเข้านะ เดี๋ยวมาอีกหลายล็อตนะก่อนปีใหม่นะช่วงนี้นะ รถกำลังเข้าเยอะนะ มาได้ที่จริงๆนี่ดาวฮอนอะไรเนี่ย เบสไบค์ โอ้โหตรงนี้ บี เอ็ม เอ็กซ์ นั้นเลยนะเนี่ย บี เอ็ม เอ็กซ์ นี้เขาจะมาครบเลยนะฮะที่เหยียบนะ เนี่ยตัวแต่งนะฮะตัวที่เป็น เนี่ย นะ มาเยอะเลยนะ มีเบียงชี่ด้วยแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ นี่นะโอ้โห นี่ พิลาต้าเพิ่งเคยเห็นนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ของเบียงชี่นะ เบียงชี่ พิลาต้า โอ้โห นี่นะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ไม่รู้ว่าเบียงชี่ทำ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะ ในยุคนั้นนะ เบียงชี่พิลาต้า นี่ดาวฮอนหลักอานนะหลักอาน ยาวมาก อ๋อนี่ก็เบียงชี่นะ รถอะไรมาวะเนี่ย โอ้โหนี่อะไรเนี่ย มีจักรยานพับนะเนี่ย โอ้โหสวยสวย สวยมาก พับขึ้นมาอย่างนี้นะ พับคอขึ้นมานะฮะ โอ้พับลงไปอย่างนี้ นี่นี่พวกรถเล็กรถมาหมดเลยนะรถเล็ก รถแปลกๆนะพับแปลกๆ ดูดูทางนี้นะ เปอร์โย กำลังเลือกกันอยู่นะฮะก็กำลังเลือกกันอยู่มีลูกค้านะฮะ พ่อค้านะมาเลือกกันเต็มเลยนะฮะ นี่เสือภูเขาวินเทจต้องอย่างนี้นะฮะ สีสวยนะของพวกอารยานะ ทาสีสวยมาก คราวที่แล้วเพื่อนเอาของเปอร์โยไปนะฮะ ใช้ดีจริงปั่นทุกวันเลยเห่อมาก คันนี้ โอ้โหนี่ นี่นะ อีเอ็กนะฮะโอ้โหใส่ท่อมาอย่างนี้นะใส่กล่องมาอย่างนี้นะ โอ้โหสวยมาก นี่ผูกใต้เขียวนะจองแล้วนะ น่าจะมีคนจองแล้วนะผูกผูกนี้นะฮะ ผูกริบบิ้นสีเขียว
เอากินนะข้าวไปด้วยนะจะไปเนี่ย
จองไปแล้วนะฮะ
กับข้าวมาแล้วนะครับ
อาหารมาแล้วสวัสดีครับโอ้โหนี่อาหารเลี้ยงเลยนะวันนี้ นี่ วันรถเข้านะฮะลูกลูกค้ามาได้เลยนะนี่จะมีอาหารเลี้ยงด้วยนะเป็นกล่องเลยนะ มาทานได้เลยโอ้โหใจดีนะใจดีนี่
ครับผม
มีผลไม้นะฮะ อะไรเนี่ยขนมนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวกับข้าวเอ่อเดี๋ยวกับข้าว
อืม นี่ฮะ มีขนมให้กินด้วยนะฮะ วันที่ รถเข้านะฮะวันที่รถเข้านะฮะ จะมีอาหารมาเลี้ยงอย่างนี้แหละ นี่ฮะ อ่ะเช็ดก่อนนะฮะ เนี่ย
โอ้ยฝุ่นฝุ่น
อาหารเลี้ยงเลี้ยงอาหารด้วยนะวันรถเข้านะครับ
ครับครับครับ
มาทานได้เลยมาชมรถได้เลยนะ
วันธรรมดาก็มีนะวันธรรมดาแต่ไม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงพวกเอ่อ
อ่าขนมนะขนมกับน้ำนะฮะ
อ่าพวกขนม ครับครับ
นี่โอ้โหมาเยอะแยะเลยเนี่ย อ่ะ นี่นะโอ้โหวันนี้มาเต็ม เต็มที่เลยนะ
ฮะ ก็ไปซื้อเองสิ
อ่ะ นะ อ่ะนี่นะฮะมาทานกันได้เลยนะวันนี้นะ อันนี้อันนี้เอียงหก อ่ะ อ่ะ นี่นะฮะ โอ้โห นี่นะ กินกันอร่อยอร่อยเลยนะฮะวันนี้นะ วันธรรมดาก็มีให้กิน โอ้โห มาอีก ยังไม่หมดนะฮะ มีมะพร้าวมาอีก <laughs> นี่ ก็โอเคนะ มาสังสรรค์กันเนาะ โอ้โห นี่รถไฟฟ้า